เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้รู้สึกว่าอากาศมีเมฆหมอก เข้ามาสงสัยลมหนาวจะเริ่มเข้ามาแล้วเนาะ อีกสักหน่อยก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ใส่เสื้อกันหนาวสวยงาม มาทำบุญ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็ใกล้จะออกพรรษา วันที่แปดก็จะได้ออกพรรษากันเผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวจะออกพรรษาแล้ว ญาติโยมก็พากันมาวัดกันเยอะ มาเยอะไม่ว่าวันปกติวันเสาร์วันอาทิตย์ทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศก็มาเยอะ เห็นว่าเมื่อวานนี้ฝั่ง เพื่อนบ้านทางสปก.ลาวก็มากันทั้งสามสี่คันรถบัสพากันมา ไปชวนเพื่อนชวนอะไรมาว่าเคยมาหลายเที่ยวโอ้งั้น พากันมา มา มาเที่ยวมาชมบ้านเมืองของเรา พวกเราก็ไปชมบ้านเมืองของเขา แต่ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ต้องพยายามช่วยกัน ช่วยกัน วันนี้ชีเรา ภาระหน้าที่การงานต่างๆส่วนอื่นวางเอาไว้เสียก่อนนะ วางเอาไว้เสียก่อนพากันไปช่วย ปลูกทานตะวันให้หน่อยเดี๋ยวมันจะดินจะแห้งแล้งก่อน เมื่อวานนี้รถเขาก็มาตีแปลงมาไถมาตีแปลงให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแหละ หรือว่าญาติโยมท่านใด ชอบความสวยความงามก็ไปช่วยกันปลูก ปลูกไปประมาณสักห้าไร่ ที่จะปลูกทานตะวัน <coughs> เป็นแปลงใหญ่ห้าไร่ รถ ไถเข้ามาไถตีแปลงให้เสร็จเรียบร้อย เอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่ไป สับสับสับแล้วก็หยอดหยอดหยอดไล่ไปให้พอดีพอดีกัน กะว่าปีใหม่ ประมาณสี่สิบห้าวันออกดอกเริ่มออกดอก ในจังหวัดขอนแก่นของเราก็คงจะมีที่นี่แหละจะมีสวนทานตะวันที่ที่ใหญ่ ห้าไร่ที่ฝั่งข้างถนน คนก็จะได้มีความสุขกัน มาชมดอกทานตะวัน เดือนสี่เดือนห้ามีนาเมษาก็มาชมดอกกัลปพฤกษ์เต็มสวนกันไปไปหมด ปีกายนี่ก็เต็มสวนอยู่ แต่ไม่เต็มที่ ปีนี้แหละจะเต็มที่ ทั้งดอกทานตะวันดอกโคน เดินเข้าไปในสวนมาริวันเนี่ยหอมกลุ่มหอมไม้ดอกไม้ประดับมองไม่ทะลุแล้ว ตั้งแต่ก่อนมีแต่ฝุ่นคลุ้งกระจาย เราก็ช่วยกันปลูกช่วยกันทำ ใครมาไปใครมาก็มีความสุข ส่วนพระเราก็ช่วยกันเอาดินเข้าที่ ศาลานาคปก ประมาณสักสองคันรถวันนี้ก็คงจะพอเสร็จ จะได้ เทพื้นวันที่เจ็ดที่หกหรือที่เจ็ด จะได้เรียบร้อย รองรับเทวดาที่จะมางานกฐิน พอที่จะมีที่ปักกดปักเต็นท์ได้พักได้อาศัยบ้าง โยมเราก็ช่วยกัน <coughs> พระชีเราก็ช่วยกัน อย่างประโยชน์ เรานั่นแหละได้ไม่มีใครได้โลก เรามีความเสียสละเราก็ได้ไม่ใช่ว่าเสียสละเราไม่ได้ เราก็ได้ ได้ความเสียสละได้การให้การเอาออก การขัดเกลากิเลสก็ยิ่งละลายได้เร็วได้ไวถ้าเราเป็นผู้ให้ ถ้าเรามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยาก มันก็ยิ่งหมักหมม การเป็นผู้ให้นี่ได้ทั้งนั้น ได้ทรัพย์ภายในได้ความสุข ทีนี้ ความรับผิดชอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติปัญญาในทางสมมุติเราก็ต้องพยายามทำให้เต็มเปี่ยม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็จะมีความสุข ที่เราวันนี้ก็ช่วยกันวางภาระต่างๆก่อนนะ พากันไปปลูก ต้นทานตะวันให้ ทั้งฆราวาสญาติโยมก็ช่วยกัน ก็ว่าเวลาฝนฟ้าคงจะคลายไปแล้วแหละ การตีแปลง ก็เสร็จเรียบร้อย การหมักปุ๋ยเอาไว้ก็หมักปุ๋ยเอาไว้ตั้งแต่นานแล้วแหละหมักปุ๋ยไว้สามสี่เที่ยว ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายปุ๋ยขี้ม้าเอาไปโปรยเอาไว้เป็นประมาณสักหลายร้อยถุงไปโปรยแล้วก็ไถกลบสองเที่ยวสามเที่ยว ปลูกต้นทานตะวันคงจะออกดอกโตบานใหญ่ ถ้าทำได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะปลูกทุกปี ให้ทุกคนได้มีความสุข แต่การละกิเลสต้องละเอา กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ต้องละทำความเข้าใจแล้วก็ละไม่ใช่สะสมกิเลส จะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาละให้คนนี้เขาละให้ไม่ได้เด็ดขาด เรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วเราก็ต้องขัดเกลาตัวเรา ปรับปรุงตัวเรา อะไรไม่ดีเราก็รีบแก้ไขไม่ใช่เอาไปวัดวัดก็ไม่ดีที่โน่นที่นี่ก็ไม่ดีมีแต่คนผ่านเท่านั้นแหละคิดมองอย่างนั้น ถ้าเราเข้าใจแล้วอะไรก็ดีหมดถ้าใจเราดี มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม คนที่มีบุญมีอานิสงส์จะหมั่นพร่ำสอนใจตัวเอง อะไรคือปัญญาอะไรคือใจทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง เพียงแค่ระดับสมมุติเราก็ยังประโยชน์ ไม่ให้ ส่วนรูปธรรมส่วนกายของเราไม่ได้ลำบาก ก็ล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี แนวทางมีหมดเว้นแต่ว่าพวกเราจะเดินเดินอยู่ พากันเดินอยู่ แต่อาจจะเดินช้าบ้างเร็วบ้าง บางคนก็มีข้าวพกข้าวห่อเยอะ มี <coughs> สติปัญญา ในทาง กุศลเยอะสติปัญญาในทางโลกก็เยอะ แต่เราเข้าใจเปลี่ยนปัญญาโลกเป็นปัญญาธรรม ถ้าใจเราคลายละแยกแยะได้ก็เป็นปัญญาธรรมถ้าใจยังเกิดยังหลงอยู่ก็เป็นปัญญาโลกทั้งที่ปัญญาตัวเดียว <coughs> พยายามพากันทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำสร้างความขยันหมั่นเพียร ให้ติดเป็นนิสัย ตื่นขึ้นมาดูใจรู้ใจ ใจที่ไม่เกิด กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร อันนี้ใกล้จะออกพรรษาพระเราชีเรานี่บางคนบางท่านก็มีภาระ ภาระที่จะไปสะสางให้จบบริบูรณ์เพราะว่าวิบากกรรมสมมติยังมีอยู่ ก็ต้องไปแก้ไข ได้เท่าไหร่ก็เอา ถ้าใจมัน เกิดอยู่ตลอดเวลาในวันหนึ่งคืนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนี่มันยาวนานจริงๆนะ ยาวนานจริงๆนั่งก็คิดนอนก็คิด ความกังวลความห่วงความเกิด ถ้าเรามาควบคุมใจของเราได้มันก็จะเห็นใจมันอยากหนีไปเที่ยว บางทีมันก็หาเรื่องไปที่โน่นบ้างหาเรื่องไปที่นี่บ้างบางทีมันก็วิ่งไม่ให้ออกนอกกายก็วิ่งอยู่ในกายเนี่ยยุกยุกจิกจิกอยู่ในกายนี่ เราต้องพยายามอบรมบ่ม ทีนั่นทีนี่เขาก็จะนิ่ง ถ้าไม่อบรมไม่บ่มไม่ควบคุมไม่ดูแลไม่จัดการใช้ทั้งพระเดชใช้ทั้งพระคุณ เขาก็ไม่นิ่งเหมือนกัน เขาก็จะวิ่งอยู่งั้นแหละเขาก็หาเหตุหาผลมาปิดกั้นตัวเอง เพื่อนเก่าเขาก็อาการน้องขันห้านั่นแหละ รวมกันไปด้วยกัน ทีนี้สติปัญญาตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาบางทีก็ผสมลงกันไปอีก มันต้องแจ้งให้ออกว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรละอะไรควรเจริญ อะไรควรหยุดทุกเวลาทุกสถานการณ์ เวลาจะขบจะฉันก็เหมือนกันก็ดูว่าใจมันอยากหรือว่ากายมันหิว หรือว่าใจปกติ เราจะแสวงหาอาหารมาให้กายได้อย่างไร ใจถึงไม่เกิด จัดการให้เรียบร้อย ไม่ใช่ว่ามาบวชแล้วรู้ธรรมเลยไม่ใช่ มาบวชแล้วเข้าใจเลยก็ไม่ใช่ เราต้องศึกษาทำความเข้าใจสร้างให้มีให้เกิด ให้ถูกต้อง ลักษณะของปัจจุบันความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันที่ต่อเนื่องเป็นอย่างไร ลักษณะของใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรควบคุมเป็นอย่างไรสมถะเป็นอย่างไรวิปัสสนาเป็นอย่างไร การละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไร ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆที่ท่านว่า โสดาบันโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลโสดา สกิคาคามิมรรคสกิคาคามิผลมันเป็นลักษณะอย่างไรกิเลสเบาบางยังไงท่านถึงเรียกอย่างนั้น จนกระทั่งถึงอรหัตตมรรคอรหัตตผล การละกิเลสการเข้า ก้าวข้ามพ้นจิตของปุถุชนเข้าเขต จิตของอริยะห่างไกลจากกิเลสเป็นอย่างไร เราต้องสำรวจตรวจตาดูให้มันเรียบร้อยคำว่าอริยะเนี่ยห่างไกลเป็นอย่างไรสมมุติกับวิมุตติอยู่ด้วยกันเป็นยังไง ฝ่ามือกับหลังมือมันอยู่คนละด้านเป็นอย่างไร นี่การพลิกการหงายมันก็อยู่รวมกันนั่นแหละ แต่ต้องให้รู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาถึงจะเข้าใจ ปัญญาก็จับต้องไม่ได้อีกนั่นแหละคนเราก็มองเห็นตั้งแต่ก้อนรูป มองเอาตั้งแต่ก้อนรูปอย่างเดียวไปก็ไปด้วยกันหมดทั้งใจทั้งกายทั้ง อะไรทำบุญก็ทำบุญเต็มที่ ทุกข์ก็ทุกข์เต็มที่สุขก็สุขเต็มที่ แต่แจงไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร ถึงปล่อยปะละวางไม่ได้ก็ให้ใจอยู่ในกองบุญเอาไว้ ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา ความเสียสละ วันนี้ให้พากันเสียสละพากันไปปลูกต้นทานตะวันให้หน่อยเด้อ พวกผู้เฒ่าผู้แก่ มีเวลาว่างๆชาวบ้านก็ชวนกันมาปลูกได้ นี่ชวนกันมาปลูกได้ พี่น้องของเรามีโอกาสก็พากันมาปลูก เด็กๆก็ไปปลูกช่วยกัน เป็นทรัพย์สมบัติ ของทุกคน ถ้าออกดอกสวยงามมานี่คนก็จะมาชมดอกไม้กันเยอะ มาเที่ยวกันเยอะมาชมดอกไม้กันเยอะ พี่น้องของเราก็ จะได้มีรายได้ ทำมาค้าขาย เศรษฐกิจก็เฟื่องฟู เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จะทำ ประโยชน์ให้กับชาวบ้านของเรา ได้มาเที่ยวชมดอกไม้มาไหว้พระไหว้พระพุทธรูปหยกใหญ่หลวงปู่ใหญ่เทวดาก็เยอะ ทำเลยเถอะทำบุญ อย่าว่าไม่ทำทำจนเทวดาร้อนนะอดไม่ได้นะ สมัยก่อนมาอยู่ใหม่ๆก็ลำบาก เทวดาหรือวิญญาณภพภูมิต่างๆก็ต่อต้านอยู่ สู้คุณงามความดีไม่ได้ย้อนกลับมาช่วยเหลือหมดจนเทวดานี่ยอมมาบอกเลยก็ว่าหลวงพ่อจะทำอะไรทำได้เลย นี่หลวงจะจัดการให้จะทำทรัพย์สินเงินทองต่างๆจะช่วยหามาให้ก็จริงดังเทวดาบอก เพียงแค่นึกแค่ปากเขาก็ช่วยทันที ขอให้เราทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่าไปมองข้ามพยายามเริ่มทำไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ภพภูมิต่างๆถ้าคุณงามความดีเขาจะช่วยเหลือทันที เขาไม่ปล่อยทิ้งใหม่ๆเขาอาจจะต่อต้าน สู้คุณงามความดีไม่ได้ บางทีบางครั้งบางคราวส่วนมาก ก็มีแต่ไปบังคับบังคับภพภูมิวิญญาณต่างๆเอาโน่นอันนี้เขาก็เล่นงานเอา เรายกธงขาวยอมแพ้ ยอมแพ้ไม่ต่อสู้มีแต่พรหมวิหารความเมตตาให้ เขาก็ย้อนกลับมาช่วยเหลือเราหมด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะหนักหนาสาหัสอย่างไร เจอเยอะหลวงพ่อผ่านประสบการณ์มาเยอะสิ่งพวกเนี้ย บางที เดินเข้าไปในป่านี่เขามาคุยด้วยทั้งที่เดินเดินอยู่นี่แหละ บางทีเขาเข้าสิงร่างคนอื่นมาคุยด้วย บางทีก็เป็นงูใหญ่ นี่เข้าไปอยู่ในถ้ำนี่เป็นงูใหญ่ นี่มาเลื้อยตัวนะมาเลื้อยตามตัวอยากจะกินให้กิน เราเอาตั้งแต่ใจอย่างเดียว เสียสละให้หมด เรา ปล่อยวางให้หมด ภพภูมิเยอะวิญญาณเยอะตามที่ไปเที่ยว สมัยก่อน ตามป่าตามเขาเจอมาเยอะ แต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้สิ่งที่ดับทุกข์ได้ก็คือการละกิเลสการคลายความหลงการแยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจให้ตลอดทุกเรื่อง แล้วก็ละกิเลสตรงนี้มีค่ามากมายมหาศาลอาตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง แล้วก็พยายามทำให้ต่อเนื่องกันให้ได้ พยายามอดทนอดกลั้นความรู้ตัวพังเพอแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ไอ้ความคิดเก่าปัญญาเก่าของของทุกคนนั้นมีกันเต็มเปี่ยม การสร้างบุญสร้างบารมีเราก็สร้างกันมาตลอดถ้าเราแยกรูปแยกนามไม่ได้เราก็จะมองไม่เห็นชัดเจน เราก็ได้แค่สร้างบุญสร้างกุศล ให้มีให้เกิดขึ้นเป็นพื้นฐาน ถ้าการเจริญสติที่ต่อเนื่องที่เข้มข้น ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาลักษณะลักษณะของสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ การก่อตัวของของตัวใจหรือว่าวิญญาณในกายของเราความคิดนั่นแหละความคิดที่เกิดจากใจโดยตรงหรือว่าอาการของความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้าซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมว่าเขาเกิดอย่างไร ทำไมเขาถึงเกิดตัววิญญาณเกิดได้อย่างไร นี่เราหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ดู ทุกเรื่องมันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยทีเดียวทั้งสมมุติทั้งวิมุตติอยู่รวมกัน จริงเรามาฝึกมา ทำความเข้าใจสติของเราเร็วไวเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่เราก็ทำแยกได้ทำความเข้าใจได้เราค่อยละ กิเลสมารเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเขาก็หาเหตุหาผลมาอ้างเหมือนกัน เขาก็มีฤทธิ์มีเดชมาก่อต่อต้านเหมือนกันกำลังฝ่ายไหนจะแรง นี่เราก็พยายามเจริญพรหมวิหารความเสียสละความอดทนมีความตั้งสติปัญญาตั้งใจ พอตั้งใจเสร็จ ก็ผัดมาเป็นการตั้งสติ มาทำความเข้าใจก็จะกลายเป็นปัญญาชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลตั้งแต่หยาบไปหาละเอียด ทบทวนกลับไปกลับมากายของเรานี้ทำหน้าที่อย่างไรการหายใจเข้าออกเป็นอย่างไรถ้าไม่หายใจแล้วเป็นอย่างไรทั้งที่เราก็หายใจมาตั้งแต่เกิดอานาปานสตินี่แหละจะดีที่สุด ก็ทุกคนก็หายใจถ้าไม่หายใจนี่ตายทันทีไม่หายใจถึงห้านาที เราขาดการสังเกตถ้าเรารู้ตรงนี้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่ารู้กาย รู้กายแล้วก็ลึกลงไปใจมันจะก่อตัวอย่างไรก็เริ่มตั้งแต่ก่อตัวเห็นตั้งแต่ก่อตัวรู้ไม่ทันต้นเหตุหยุดเอาไว้อีก เราดับทีนั้นทีนี้ก็บั่นทอนกำลังการส่งของตัวใจ สั้นลงสั้นลงสั้นลง มันก่อตัวเมื่อไหร่เราก็ดับเมื่อนั้นนะแต่เราต้องสังเกตคลายความหลงให้ได้เสียก่อนคือตัวใจกับอาการของใจถ้าเราคลายความหลงไม่ได้ใจก็ไม่หงายใจก็ไม่พลิก ปัสนาสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกที่แท้จริงก็ ไม่เปิดเผยถ้าเรามัวตั้งแต่ไปดับไปละนี่ก็เหมือนกับ มันยังสงบอยู่เฉยๆสงบปกติอยู่แต่ก็ยังดับทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเราแยกแยะได้เห็นได้ชัดเจนว่าใจที่พลิกแยกคลายออกจากความคิดแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้ใจที่ว่างแต่การเกิดเขาก็มีอยู่กิเลสเขาก็มีอยู่ เราก็ต้องจัดการอีก ความกังวลความฟุ้งซ่านความนึกคิดปรุงแต่ง เขาก็หาเหตุหาผลสารพัดอย่างมาอ้าง ถ้าเราหมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์ดูให้ละเอียด ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี้เห็นหมดเห็นหมด ไม่เห็นช้าก็เห็นเร็วถ้าเรามีความเพียรถ้าเห็นแล้วจะไม่ปล่อยปละละเลย ถ้าปล่อยปละละเลยเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีก เราต้องตามดูให้รู้ทุกเรื่อง จนลงว่าคำว่าลงลงลงอัตตาลงอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาเราต้องเห็นตามดู ตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุก็จะลงอนัตตาความว่างเปล่าทุกเรื่องใจว่างรับรู้อยู่ ในความว่างนั้นมีใจอยู่มีวิญญาณอยู่ ซึ่งจับต้องไม่ได้ความรู้ตัวความรู้สึกรับรู้มีอยู่ นี่แหละขอว่ามีเหตุมีผลเป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกัน หลักของศาสนานี่เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกันแต่ต้องเป็นวิทยาศาสตร์ที่เกิดจากการ เจริญสติเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปเห็นทางโลกก็มีเป็นวิทยาศาสตร์ ทางธรรมก็เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ถ้าเรารู้เราเห็นเราตามทำความเข้าใจได้หมดความสงสัยได้แล้วไม่เอาหรอกกิเลสก็ไม่เอาหรอกการเกิดเป็นทุกข์ก็ไม่เอาหรอกแต่คนทั่วไปมีตั้งแต่หา สิ่งต่างๆมาทับถมลงใจของตัวเอง มาปิดไว้เสียมิด เพียงแค่โลกธรรมก็เอามาปิด ลึกลงไปความคิดนามธรรมนั้นก็ยังแกะแกะไม่ได้แก้ไม่ได้ มันจะไปเข้าถึงธรรมได้ยังไง ก็ต้องพยายามมันเข้าไม่ถึงวันนี้วันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้เดือนหน้าปีหน้าถ้าไม่หลุดจริงๆมันจะต่อเอาภพหน้าก็ต้องพยายามอย่าไปมองข้ามในสิ่งที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทุกวันนี้แหละ หลวงพ่อก็จะย้ำให้เข้าถึงต้นเหตุให้เข้าถึงสาเหตุต้นเหตุให้มันได้ส่วนมากจะไปเอาตั้งแต่กลางแต่ผลแล้วก็วิ่งตาม ทั้งที่ใจเป็นบุญ เราต้องให้มันได้หมดเก็บรายละเอียดให้มันได้หมดก็ต้องพยายามกันเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจน ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้ว่าลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราเพียงแค่เรื่องการหายใจก็ขาดการสนใจกันมากทีเดียวเอาสร้างความรู้สึกให้ชัดเจนกันให้ต่อเนื่องกันสักพักนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อนะ เดี๋ยวพวกชีวันนี้ก็พากันไปปลูกทานตะวันดื้อ นี่ฆราวาสญาติโยมเราคนไหนมีเวลาว่างก็มาร่วมกัน พลังกันชวนพี่ชวนน้องมาปลูกส่วนเมล็ดทานตะวันหลวงพ่อก็เตรียมเอาไว้ แล้วแหละ